อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับพามาดูนะครับยาง B1 นะครับยางหน้าแรกนะครับยางในช่วงที่ใบยางอ่อนนะครับ วันนี้นะครับมาดูน้ำยางนะครับออกได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ยาง12ไร่นะครับ ตอนนี้ก็ยังได้ครึ่งถ้วยอยู่นะครับ ก็ครึ่งถ้วยนะครับ โอ้ก้นนี้เกือบ นะครับ โดยครึ่งถ้วยมาอีกนะครับ กรีดโดยมีดตราลูกจอกนะครับ น้ำยางออกดีจริงๆนะครับ วันนี้ได้กี่ถังครับ B1 ครับ
ได้4 ถังกว่าครับ
ได้4ถังกว่านะครับ4ถังกว่าถังละ
ประมาณ200กว่า
ประมาณ200นะครับ200 250กิโลนะครับโดยประมาณนะครับ โอ้ ครับน้ำยางออกดีนะครับมันนี่มากรีดมาช่วยเก็บด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับมันนี่ครับ นั่นครับมันนี่ครับ วันนี้น้ำยางนะครับยางพาราที่ ในช่วงฝนตกนะครับ ก็ไม่ได้กรีดนะครับก็เป็นการพักนะครับแล้วก็ มากรีดวันเว้นวันนะครับ กรีด1วันพักนะครับยางอ่อน หน้าแรกนะครับเพิ่งเปิดกรีดนะครับ เพิ่งเปิดกรีดจริงๆนะครับ แล้วน้ำยางออกดีด้วยนะครับ ไม่มีการ ลด นะครับน้ำยางไม่มีการลด อะไรมากมายนะครับ ก็ปีนี้เท่าแก่ไม่รู้จะใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ
ก็ไม่แน่นะครับ ยังไม่ ได้พูดอะไรนะครับ
เท่าแก่ยังไม่มีนโยบายออกมานะครับว่าจะใส่ปุ๋ยนะครับ ราคายางก็60กว่าบาทด้วยนะครับตอนนี้
เริ่มลงแล้วนะครับ
ราคาก็เริ่มลงอีกแล้วนะครับ น้ำยางนี่ก็ ออกดีนะครับของ B1 นะครับออกดีมากๆเลยนะครับ ไม่มี เดี๋ยว ครับ ใส่ปุ๋ยสูตร15 15นะครับปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับ เพิ่มปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ เป็นยางที่ต้นโตสมบูรณ์นะครับ เปิดกรีด อายุยาง 12 ปีได้นะครับ มาเปิดกรีดนะครับต้นก็จะสมบูรณ์แล้วน้ำยางก็จะออกดีนะครับ มันนี่เป็นอะไรนะครับวันนี้
เพชรโดนไปกิโน
อ๋อเผ็ดโดนพริกขี้หนูนะครับ ครับน้ำยางนะครับใส่เทนะครับในแกลลอนเล็กนะครับ เดี๋ยวจะบรรทุกนะครับลงไปทางด้านล่างนะครับ ใส่แกลลอนใหญ่นะครับ
ใส่ทั้ง60นะครับ
ใส่ถัง60 ลิตรนะครับ ถังหนึ่งก็ประมาณ50กว่ากิโลนะครับ ก็ ทั้งหมดก็ไม่ต่ำแต่จาก250กิโลนะครับน้ำยางสดนะครับ
ที่นั่น จัง
ก็มีขี้ยางนะครับก็เอาไปทำ ใส่ถังไว้นะครับ เพื่อที่จะ
ของนี่มาตาอีกทีเฮ้ย
ทำขี้ยางนะครับ
ตรงนี้อันตราย
เดี๋ยว รอ B1 นะครับรอ B1 บรรทุกนะครับลงไปทางด้านล่างนะครับเดี๋ยว เราตาม B1 ลงไปนะครับ
ไว้ที่นี่แล้ว ที่บ้านมีเยอะ
ใจเย็นๆครับ B1 ไอ แมนนี่ครับใจเย็นๆครับแมน
ไม่นี่เดินลงไปกับบัง
นี่จะเดินลงไปกับผมไหม
ดันลงก็ได้ได้หมด
เดินลงไปกับผมดีกว่านะ
ครับ
ไปเดี๋ยวผม จะได้มีเพื่อนคุย
ครับ
ก็ระวัง
ผมคุยอยากคุยเรื่องใหม่
อ๋ออยากคุยเรื่องแม่ไม้เรื่องอื่นไม่อยากคุยนะครับ
ครับ
ถ้าคุยกับแมนนี่ต้องคุยเรื่องแม่ไม้นะครับ เมียพี่มีแต่พี่ไม่พอ
หลักทางเดียวครับ
<laughs>
แล้วที่แม่มีไม่เอา เฮ้ยเอาเลยเอาหมด
มี FC เซลนะครับคุณรุ่งโรจน์นะครับเซลแมนนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตามนะครับ ไปดูนะครับน้ำยางนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ ใส่ปุ๋ยปีละครั้งนะครับยางแปลงนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้จะใส่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอ เท่าแก่ก่อนนะครับ ต้องรอเท่าแก่ถ้าเท่าแก่ซื้อปุ๋ยมาก็ใส่นะครับถ้าเท่าแก่ไม่ซื้อปุ๋ยมานะครับ ก็ไม่ใส่ ยางก็ต้นโตสมบูรณ์นะครับ เปิดกรีดในช่วง อายุยาง12 ปีแล้วนะครับ ยางถ้าต้นโตยังไงมันก็ออกนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กๆมาเปิดหน้ายางแล้วบ่นว่ายางไม่ค่อยออกนะครับ ก็ต้นมันเล็กมันก็ออก ตามขนาดของลำต้นนะครับ มันนี่พาเดินยังไงไม่รู้นะครับเดินเข้าป่าอย่างเดียวนะครับ เดินเข้าไปแล้ว แกจะย่น ระยะทางให้สั้นลงนะครับ ผมต้องเดินไปทางริมทางนี่แหละ ขึ้นบนถนนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรถกระบะนะครับเข้ามาบรรทุกน้ำยางไปนะครับ นะครับยางพารานะครับใบยังอ่อนอยู่นะครับ ใบยังอ่อนอยู่ ทั้งหมดเนื้อที่นะครับ12 ไร่นะครับ ก็เป็นภูเขาด้วยนะครับ มีหนึ่ง ตัดหญ้าไว้สวยงามนะครับนี่ก็ ใกล้นะครับใกล้เริ่มที่จะ ตัดหญ้าได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ค่าถางตัดหญ้าบ่อยๆนะครับจะไม่รกนะครับแล้วก็ จะตัดง่ายด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ก็มีการประกาศแจ้งเตือนมานะครับว่าวันที่6นะครับพายุจะเข้านะครับทางภาคใต้นะครับ สงขลา เห็นว่าตกหนักถึงวันที่8นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังใบยังมีไม่เยอะเลยนะครับ นะครับก็ แดดร้อนหน่อยนะครับ แดดร้อน ก็มองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ถ้าที่มีใบอยู่ก็จะมองเห็นนะครับว่าใบ ยัง น้อยอยู่นะครับ นะครับ ใบยังน้อยอยู่นะครับ เราไปดู B1 นะครับ ได้น้ำยางเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งอยู่ประมาณ5ถังนะครับ น่าจะได้4ถังกว่านะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ถังนี้มีนะครับเต็มนะครับถังนู้นก็เต็มนะครับ ถังนี้เต็มหรือเปล่านะครับ ถังนี้ก็เต็มนะครับ
เต็มทุกลูก
เต็มทุกถังนะครับเหลือถังที่5ลูกนี้ลูกเดียวนะครับที่น้อยกว่านะครับ ก็เกือบ5ถังนะครับก็ประมาณ160 170กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับไม่ขาดไม่เกิน
เฮ้ย200 กว่า
200 กว่ากิโลนะครับ
203 220นั่น
ประมาณ200ไม่ใช่203ประมาณ250ได้ เอ้ยไม่ถึง ถังนี้ก็ประมาณ300นะครับ200 กี่กิโลไหมนี่
วันนี้อ่ะ เป็นหมดไหมครับ
230
230ครับ
230 กิโลนะครับประมาณนะครับโดยประมาณนะครับไม่ขาดไม่เกินแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ
ชื่อหาใหม่ๆคนนี้ครับ
แม่นี่จะหาแม่ไม้อย่างเดียวเลยนะครับ FC ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ